โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์เอง พี่น้องหลายครั้งเราคิดว่าการพึ่งพาพระเจ้าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็แสดงความถ่อมใจนะคะแต่พี่น้องรู้ไหมว่าความคิดเหล่านี้มันเป็นความคิดที่ผิดนะคะเพราะว่า พระเจ้าให้เราพึ่งพาในพระองค์พึ่งพาในการแสวงหาคำตอบนะคะพึ่งพาฤทธิ์อำนาจของพระองค์ที่พระองค์ทรงให้เราแล้วนั่นหมายถึงการพึ่งพาที่พระเจ้าต้องการนะคะแต่การพึ่งพาที่แบบว่าเวลาที่เรามีอะไรแล้วเรียกโอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยลูกด้วยพระเจ้าช่วยลูกด้วยช่วยเอาปัญหานี้ออกไปจากลูกทีพระเจ้าช่วยเอาความเจ็บป่วยของลูกออกไปทีอันนี้เป็นการพึ่งพาแบบเด็กๆนะคะแต่พระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เราเป็นเด็กอยู่เสมอพระเจ้าต้องการให้เรานั้นเติบโตขึ้นแล้วใช้สิทธิอำนาจของพระองค์นะคะพี่น้องเอ่อยกตัวอย่างนะคะในพระคัมภีร์ที่พระเยซูนั้นกับสาวกกำลังเดินทางข้ามฝั่งนะคะแล้วก็ปรากฏว่ามีพายุมีน้ำที่เข้าเรือนะคะแล้วก็ทำให้สาวกเนี่ยแตกตื่นมากเรือกำลังจะจมสิ่งที่สาวกก็ทำก็คือว่าวิ่งหาพระเยซูแล้วพอเจอพระเยซูนะคะก็ต่อว่าพระอาจารย์พระองค์ทรงบรรทมแบบนอนไม่รู้เรื่องหรอว่าพายุมันเข้าเรือกำลังจะจมเนี่ยปัญหาใหญ่เกิดขึ้นแล้วเราจะทำยังไงดี พระเยซูไม่ได้ชมพวกเขานะคะว่าดีที่พวกเจ้าวิ่งมาหาเรานะเพราะพระเยซูไม่ได้ชมแต่สิ่งที่พระเยซูพูดพระองค์ตำหนิคนเหล่านี้นะคะว่าความเชื่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนพี่น้องวันนี้พระเจ้ากำลังตำหนิเราหรือเปล่าว่าความเชื่อของเราเราไปไว้ที่ไหนนะคะทำไมเราปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยกัดกินเราทำไมเราปล่อยให้สถานการณ์เนี่ยทำให้เรากังวลใจจนกินไม่ได้นอนไม่หลับทำไมเราปล่อยให้สถานการณ์มันทำให้เรารู้สึกท้อแท้นะคะคำถามเดียวกันพระเยซูกำลังถามเราว่าความเชื่อของพวกเจ้าอยู่ที่ไหนนะคะ หมายความว่าพระเยซูบอกว่าถ้าเรามีความเชื่อแค่เมล็ดมัสตาร์ดจะไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราทำไม่ได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นการที่สถานการณ์ในชีวิตของเรามันแย่ลงเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ใช้ความเชื่อนะคะแต่เรากำลัง ถูก เขาเรียกว่าถูกกับดักของมารซาตานทำให้เรายิ่งจมลงไปในปัญหานะคะสิ่งที่พระเยซูต้องการให้เราทำนะไม่ว่าเราจะมีปัญหาในเรื่องการเงินในเรื่องการงานสุขภาพหรือปัญหาอะไรก็ต่างๆในชีวิตของเราอย่ากังวลหรืออย่าวิ่งเข้าหาพระเจ้าแล้วบอกพระเจ้าช่วยลูกด้วยแค่นั้นไม่พอนะคะพระเจ้าไม่ได้ให้เราเป็นเด็กที่จะแก้ไขปัญหาโดยการร้องขอจากพระองค์นะคะแต่พระเจ้าต้องการให้เราใช้สิทธิอำนาจในการที่จะซ่อมแซมจัดการรื้อฟื้นสิ่งรื้อฟื้นสิ่งต่างๆในชีวิตของเราขึ้นมาด้วยการกล่าวสารภาพความเชื่อของเราที่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้านะคะงั้นแทนที่เราจะรู้สึกว่าเรากังวลใจเหลือเกินว่าวันนี้เราไม่มีอะไรจะกินเงินเดือนก็ได้น้อยกว่าที่คิดนะคะแล้วก็อยู่ในความกังวลว่าฉันจะกินอะไรฉันจะอยู่ยังไงพี่น้อง อย่าติดกับดักของมารอย่าติดกับดักของสถานการณ์แต่ให้พี่น้องพูดความเชื่อออกมานะคะตามพระสัญญาของพระเจ้าว่า เราเชื่อว่าพระเยซูเลี้ยงดูเรา เราปฏิเสธอาการกังวลใจทุกอย่าง เราปฏิเสธความขาดแคลนความไม่มี เราปฏิเสธทุกสถานการณ์ที่มารซาตานพยายามยัดเยียดให้กับเรา แต่เราประกาศพระสัญญาและความจริงของพระเจ้าด้วยความเชื่อว่าเราได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีที่มาจากพระเจ้า สิ่งที่เราขาดพระเจ้าจะประทานให้จากคลังอันรุ่งเรืองของพระองค์แล้วเราไม่ขัดสนสิ่งใดเลย เรามั่งคั่งและมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน พระเจ้าจะไม่ปล่อยให้เราขัดสน แต่พระองค์ทรงเลี้ยงดูเรา และพระองค์ทรงให้เรานั้นนอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด เพื่อให้เรานั้นมีสันติสุข มีความชื่นชมยินดี และไม่มีความกังวลในสิ่งใดเลย พระเจ้าเป็นผู้จัดเตรียมสิ่งสารพัดให้กับเรา สิ่งใดที่เราขาดพระเจ้าทรงประทานให้เราจากคลังอันรุ่งเรืองและบริบูรณ์ของพระองค์นะ นี่คือตัวอย่างการที่เราจะพูดสวนทางกับสิ่งที่มารซาตานพยายามทำให้เรากังวลหรือกลัวนะ เพราะฉะนั้นเราประกาศ ผูกมัดวิญญาณแห่งความกลัวทุกอย่าง ผูกมัดความกังวล ปฏิเสธความกังวล ปฏิเสธความกลัวทุกอย่าง แต่เราประกาศความจริงของพระเจ้าเราอวยพรตัวเองพี่น้องนะคะ เราพูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันอาจจะไม่ได้เกิดผลในทันทีนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งใช้เวลาในการปลูกมันลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดไปเรื่อยๆ พี่น้องจะเห็นว่าสถานการณ์ในชีวิตของเรานั้นน่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เราพูดและสิ่งที่เราเชื่อ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ความเชื่อและถ้อยคำแห่งความเชื่อนี้สร้างชีวิตของเราขึ้นมาใหม่ บนกรอบที่เราต้องการนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้าขอบคุณค่ะ